สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างสิบแล้วก็ มารีวิวส่งงานมือสอด ใส่รางอลู เหลี่ยมสีซา16มิลแล้วก็ ไกเซฟนะครับไกเซฟนะครับไก2ระบบนะครับ ก็ ปีกนี่เป็นปีกค้างคาวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แถมสาย PE ให้ยาง1คู่ลูกดอกอีก2ลูกก็ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงเนาะ ราคาก็ อยู่ที่ 2,500 รวมส่ง ราคาโอนเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก200ครับ นี่นะครับพานท้ายไม้สักนะครับ นี่นะครับโอ้สวยเงาตาแตกนะครับนี่ ก็สำหรับชุดหน้านี่จะเป็น งานทรงไอคอมนะครับใส่รางอลูเหลี่ยมนะครับ14ซานะครับต่อไปครับมือสอดแบบนี้จะ เละจะไม่มีนะครับชุดหน้าเพราะว่าไม้หมดครับ แบบนี้นะครับ เงาตาแตกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ติดต่อสั่งงานได้เนาะ นี่นะครับ ให้ดูเลยครับจะๆนะครับ พร้อมยิงให้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ นะครับ3เจ้าก่อนนะครับส่วนเจ้าที่เหลือวันพรุ่งนี้ครับผม เพราะว่า จะส่งให้เจ้าที่เร่งผมก่อนเนาะง่ายดี นี่นะครับ เงาตาแตกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจติดต่อสั่งได้เนาะ ราคา 2,500 รวมส่ง เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก200นะครับตามนี้นะครับนี่ครับเงาตาแตกนะครับ ถ่ายคลิปลำบากหน่อยนะครับ ถ่ายข้างหนึ่งก็มือยกของข้างหนึ่งนะครับนี่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจ มือสอดต่อท้ายด้วยแผ่นแบบนี้นะครับติดให้ ความสวยความงามแล้วก็ สำหรับท่านที่สนใจสั่งงานได้นะครับ จะส่งวันนี้ผมจะส่ง ให้ก่อนนะครับ3ท่าน ส่วนท่านอื่นๆเอาไว้รอวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าทำงานไม่ทันนะครับใจเย็นๆนะครับผมส่งของให้ ส่งของให้ ทุกคนแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเอาและเอาตาม ที่ผมว่านี่ครับอย่าเร่งอย่ารีบนะครับ เดี๋ยวงานมัน ได้จะออกมา ไม่สวยนะครับ นี่นะครับ เงานะครับ ตามนี้นะครับ ปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ สนใจสั่งได้นะครับขอบคุณครับ